สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้าป่านำกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้หยุดงานก็เข้าป่าเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้พาหมู่เจ้ามาหาจอบเบิ่งเห็ดคือเก่า เห็นแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเอาเนาะจ้าเนาะ จุ่มน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่ง เห็ดมันก็กำลังจะออกนะพี่น้อง เห็นบ่ ประเดิมจุ่มน้อยๆแล้ว เดี๋ยวหาเบิ่งอีกพี่น้อง โอ้ย พุ้นเห็นละ พุ้น ใบไม้มันหลาย ต้องเบิ่งดีๆจ้า นั่น มาแล้ว นั่น สองจุ่ม งามๆซ้ำ โอ้ย เบิ่งอันข้างล่างก็ดอกน้อยๆหลายๆ ปิดไว้ซะก่อน งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีก หามันมีเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หยุดงานก็จอบเข้าตั้งแต่ป่าละพุ้น เงียบสงบเหมือนเดิม มันเป็นวันธรรมดาพี่น้อง ผู้คนก็ทำงานกัน เดี๋ยวข้อยสิพาหมู่เจ้าอวยออกไปแล้ว คือสิบ่มีแล้วล่ะจ้า นึกว่ามันจะบ่มี ว่าจะออกไปแล้ว เห็นบ่ อยู่โพงหญ้าพี่น้อง นั่น เอ๊ะ อีกจุ่มหนึ่ง ได้สองจุ่มจ้าตรงนี้ เห็ดกำลังจะออกเนาะ จุ่มเป็นตาฮักพี่น้อง ตรงนี้ได้หลายจุ่มอยู่ คือเป็นสีมืดๆเนาะ บ่แม่นฝนสิตกห่ำอีกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งตรงนี้จักคราว ตรงนี้ข้อยก็เคยได้ นั่น มาแล้ว เห็นปนใบไม้น่ะ งามๆพี่น้อง นี่ สองจุ่ม มีอีกบ่ มันอันใบไม้ปกมัน ต้องเพ่งคักๆ เหือะไม้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยๆ หาไปนำกันแล้วเนาะจ้ะ โอ้ย นี่จุ่มหนึ่ง นั่น มันกำลังพ่นขึ้นมา โอ้ย ส่ายกล้องเร็วไป ขอโทษเด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ออกมาก่อนบัดนี้พี่น้อง บ่มีแล้ว ไปทางใหม่นำกันบัดนี้ พู้น ฝนลงเม็ดอีกแล้ว ถนนเส้นใหม่แล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ข้อยสิพาหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งข้างในแหน่จักคราวเนาะ ตรงนี้มันก็จะออกประจำเด้อพี่น้องเด้อ ใบไม้หลาย อุบาทว์อุพโล ป๊าดพี่น้อง นั่น ป๊าด ดอกบักใหญ่เลย เจ้าเห็นบ่นั่นพี่น้อง โอ้ย ป๊าดโต ก็สมัยใหญ่แท้ บ่แม่น โอ้ย อย่าเน่าเด้อ ป๊าด เบิ่ง โอ้ย หอยทาก โอ้ย ตั้งแต่เก็บมาพี่น้องเอ้ย แม่นครั้งนี้ล่ะได้บักใหญ่คักปานนี้ เบิ่ง โอ้ย เบิ่งขาน่ะติล่ะ ขาบักใหญ่เลย เอาหั่นน่ะพี่น้อง เอ้ย อย่าเน่าเด้อ ป๊าด พี่น้องเอ้ย แกนปักเลย ให้ฮ้องปาดแหน่เถาะเนาะ อย่าว่าเด้อ นั่น อุ๊ย เบิ่งข้างล่างก็มีอีกดอกน้อยๆ เบิ่ง ปิดฮูมันไว้ก่อนหั่นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ ใบไม้มันหลายก็ต้องเบิ่งคักๆ นั่น สุดยอดเลย ตั้งแต่หามา ข้างล่างก็จะเหลืองแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยัง กินได้พี่น้อง เดี๋ยวข้อยเอาอันหอยทากออกก่อน เจ้าของเขา สิบ่เต็มกะต่าข้อยบ่น้อบัดนี้ พู้น เบิ่งแหน่ติล่ะ ขาส่ำแขนข้อยเลย เดี๋ยวข้อยสิเอาอันใส่ในกะต่าเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ น่ะ เบิ่งกะต่า ป๊าด เต็มเลยบัดนี้ แต่ว่าข้อยมีถุงสำรองมาอยู่ดอก พี่น้องเบิ่ง เต็มพอล้อเลยบัดนี้ มีอีกบ่น้อ คิดว่าอันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องนั่น ดอกนั่นดอกน้อยๆ น้อยๆ หนึ่ง ปล่อยไว้ซะก่อน มื้อรุ่นจั่งค่อยมาเอาให้มันใหญ่ก่อนเนาะ อันเห็ดตรงนี้มันจะออกสีงามๆ เด้อพี่น้อง สีจะเป็นสีนวลๆ ตรงนี้ ป่าตรงนี้ เดี๋ยวข้อยสิพาหมู่เจ้าออกไปทางพุ้นเด้บัดนี้ พี่น้องมาตัดขานำกันจ้า เบิ่ง เบิ่ง ข้างล่างเขาจะเขียวๆ เนาะ เดี๋ยวก็ข้อยไปบ้านข้อยจั่งสิไปแกะออก อันนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้าตัดขาเบิ่งซะก่อน ใหญ่คักอุบาทว์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ป๊าด คักเนาะ น่าเสียดายเนาะ ถ้าแม่นมาพ้อตอนจุ่มๆ คือจะคักเนาะ เดี๋ยวข้อยสิตัดขาให้หมู่เจ้าเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มันบ่ค่อยมีดินดอก เฮาก็ปัดปัดปัดใบไม้ออกจักหน่อย แล้วข้อยก็สิพาหมู่เจ้าเบิ่ง ตัดเบิ่งเนาะพี่น้อง มันจะเป็นจั่งใด มันจะแมงบ่ ใหญ่คักอุบาทว์อุพโล แมงเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน จะฮอดไส จั่งมาว่ากัน อู้ย นั่น พอได้อยู่พี่น้อง เห็นบ่ แมงบ่หลายจ้า ข้อยก็จะเจาะเจาะตรงกลางออกนั่น ได้อยู่พี่น้อง อุ้ย เบิ่งแหน่ อันหอยทาก เจ้าของเขานำมาเฝ้า นั่น พี่น้องเบิ่งแหน่ติล่ะ เจินเทินเลย พูนขาวจั๊วะเลย นั่น งามคัก ให้เบิ่งอีกนะจ้า เอานะ เอาใส่ในกะต่าแล้วบัดนี้พี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งอันนี้เนาะ บัดนี้เนาะ อากาศหนาวเย็นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ดอกนี่จ้า อันนี้ไคอยู่พี่น้อง โอเคอยู่ ไปละหั่นนะบัดนี้พี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วจ้า เมื่อกี้นี่ฝนตกริน โอ้ย นั่น พ้ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ติล่ะ อุ้ย จูมงามซ้ำ ขาขาวจั๊วะเลย นั่น ย่างเบิ่งหลายๆ รอบเอาพี่น้อง อันช่วงใบไม้มันหล่นเนาะ มันก็จะเบิ่งยากกันเป็นธรรมดาละพี่น้อง ต้องใจเย็นๆ เนาะ ตรงนี้เป็นตามีบ่น้อ ตรงนี้ ไม้ตรงอันนี้ ตัดอยู่กลางทางเลย <laughs> มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มันจะอันแมงบ่ ก็นับว่าบ่ขี้ร้ายเนาะพี่น้องเนาะ นั่น อากาศหนาวเย็นเด้อพี่น้องเด้อ มีแดดแต่ก็หนาวจ้า ใส่อันถุงมือไหมพรมนะ จั่งใดพี่น้อง ไปนะ ไปนำกันต่อจ้า สามจุ่ม นี่จุ่มหนึ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย อันนี้หอยทากเล่นงานสะบักสะบอมเลย มันน้อยๆ ก็ยังหลายอยู่ ปิดไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ละดอกหนึ่ง กิ่งไปใส่ละ น่ะ ได้สามตรงนี้ เสียดายหอยทากมาอันเล่นงานเนาะ ฝนมันตก เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ หอยเขาก็มักคือกัน จุ่มน้อยๆ น้อยๆ บ่ถึงกับว่าน้อยดอกพี่น้อง แต่ว่ามัน โอ้ย คือมาเอายากแท้ นั่น มองออกลอกเลย ขี้ดิน ขี้ทรายเนาะ บ่เป็นหยัง เอาไปปัดออกเอา สองจุ่มพี่น้อง เอ๊ะ จุ่มนี่คือเป็นเน่าๆ จุ่มนี่เน่าพี่น้องนะ จุ่มนี่เอาบ่ได้จ้ะ ได้จุ่มเดียว ปล่อยเขาไว้ซะ เบิ่ง เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ฝรั่งบาน เพอเวอร์เพเวอยู่ เห็ดตะไคร้ฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่กิน บ่กล้ากินพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง โอ้ย จูมนี่ก็งาม พี่ โอ้ย ทางพี่ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง อ้าย คือเป็นอันน้อยๆ ติดขึ้นมา อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง มันได้ต้องเขาแล้วนะ ใบไม้ปกไว้อีกพี่น้อง เห็ดมันกำลังจะขึ้นเนาะ นี่ตั้งแต่จุ่ม อุ้ย นี่ หนึ่ง อุ้ย อันนี้ก็งาม อุ้ย พี่เบิ่ง ไอ้ อันนี้งามคักพี่น้องเบิ่ง มันขึ้นเป็นจุ่มเลย อันนี้เน่า ปล่อยไว้ ขาวๆ นี่คิดว่าก็จะแม่นเด้อนี่ นั่น โอ้ ขาวจั๊วะเลย จูมงามซ้ำพี่น้อง เบิ่ง งามเนาะจ้า เบิ่งความขาว ได้จั่งซี้หลายๆ แหน่เด้อ ซุ่มคักพี่น้องเอ้ย ใบไม้ก็หลายนำ ตัดขาเห็ดพี่น้อง ดอกตุ๊บปุ ปัดดินออก มาเบิ่งมาลุ้นนำกันมันเป็นจั่งใด เหลืองบ่หลายพี่น้อง เหลืองนิดนึง เห็นบ่ น่ะ งาม ดอกนี่นำกันบัดนี้ ดอกตะเปาะแตะแปะ สองดอก มันบ่ค่อยมีดินพี่น้อง บ่มีดินก็บ่ปัดเนาะ ตัดเร็วๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าอันข่าวว่าประมาณ 4 โมงแลงฝนสิตก ข้อยก็สิฟ้าวเมือ มืดครึ้มมาแล้วพี่น้อง ลมวีวีมาแล้ว ฝนสิตก สิเมือบ้านแล้วก็สิให้หมู่เจ้าเบิ่งเห็ดที่เก็บได้กันมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นับว่างามอยู่เนาะ ดอกงามๆ หลายดอกอยู่ ฝนมันเพิ่งจะตก เห็ดมันก็จะทยอยทยอยออกมาให้เฮาได้เก็บเรื่อยๆ ดอกนี้ดอกเดียวกะพอแกงแล้ว เห็นบ่ ขาขาวจูนพูน พอใจอยู่พี่น้องเนาะ ไปแล้วเด้อหั่นน่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบให้จ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ ท่าน ลาไปแค่นี้ ถ้ามักถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะจ้า ขอบคุณจ้า ไปแล้วพี่น้อง โอ้ย น้ำเป็นตาเย็นแท้ ถ้าอากาศร้อนๆ นี่ลงโตนคือสิมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ